สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ PNCHANNEL นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง 10 ภาษากายของน้องหมาว่ากำลังบอกอะไรเรา ไปดูกันเลย 1. กระดิกหางต่ำๆหรือกระดิกหางช้าๆ บ่งบอกว่าน้องกำลังสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง หากเป็นสุนัขที่เราไม่คุ้นหรือไม่รู้จักและทำพฤติกรรมแบบนี้ ให้เราควรเลี่ยงสบตานานๆ เพราะการสบตานานๆ อาจหมายถึงการท้าทาย อาจทำให้น้องหมาทำร้ายเราได้ หรือบางตัวอาจกำลังดูท่าทีเราว่าเราไว้ใจได้หรือเปล่า ลักษณะแบบนี้ควรเว้นระยะห่างเพื่อดูท่าทีก่อนค่ะ 2. หางชี้ขึ้น หางสั่นเล็กน้อย หรือขู่นั่นเอง หมายถึงว่าน้องหมาไม่ได้เกรงกลัวเรา หรือกำลังท้าทายเราอยู่นั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราควรเว้นระยะห่างหรือไม่ควรเข้าไปยุ่ง เพราะมันอาจหวงอาณาเขตหวงอาหาร หรือไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า 3. หางหดหรือซุกอยู่ระหว่างขา ลักษณะแบบนี้หมายถึงว่าเป็นการยอมแพ้ การเกรงกลัว หรือรู้สึกอึดอัดของน้องหมานะคะ หรือน้องหมามีลักษณะหางซุกอยู่บ่อยๆ แม้ไม่มีคนแปลกหน้าหรือสุนัขตัวอื่นคุกคาม ก็อาจจะหมายถึงน้องหมามีอาการป่วยอยู่ก็ได้ค่ะ ควรหมั่นสังเกตอาการหากมีอาการผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ 4. หรี่ตาหมอบแล้วหางชี้ขึ้น หรือกระดิกหางถี่ๆ พฤติกรรมแบบนี้บ่งบอกว่าน้องเป็นมิตรนะคะ หรือพร้อมที่จะเข้ามาเล่นกับเราแล้ว การหรี่ตาของสุนัขหมายถึงการยิ้มหรือรู้สึกดี แต่ถ้าหากน้องหมาหรี่ตานานผิดปกติ มีขี้ตาตาแดงก็อาจหมายถึงอาการป่วยทางดวงตาได้ หากเกิดความผิดปกติมากๆ แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ 5. หูตั้งตรง เอียงหันไปข้างหน้า พฤติกรรมเหล่านี้บ่งบอกว่าน้องกำลังสนใจอะไรบางอย่างอยู่ หรือกำลังอยากรู้อยากเห็น เช่น ตรงหน้าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หรือได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดความสนใจ และมันกำลังสังเกตการณ์อยู่นั่นเอง 6. หูตกหรือหูเอียงข้างเดียว พฤติกรรมแบบนี้บ่งบอกว่าน้องหมากำลังกลัวหรือกังวลอยู่ ซึ่งอาจจะกลัวสัตว์อื่น หรือกลัวคนแปลกหน้าที่ไม่ไว้ใจ กรณีที่มีแขกมาบ้านเราเยอะๆนั้น แล้วน้องหมาตื่นกลัว ให้เราเข้าไปปลอบให้น้องหมาสงบลงนะคะ 7. พฤติกรรมเลียหน้าตัวเองหรือสะบัดตัว บ่งบอกว่าน้องหมากำลังเครียดหรือวิตกกังวลอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นบรรยากาศสภาพแวดล้อม หรือรู้สึกไม่สบายตัวได้ค่ะ 8. กลิ้งไปมาหงายท้องให้เราเห็น บ่งบอกว่าน้องหมาไว้ใจเรา แสดงออกถึงความเป็นมิตร และอาจกำลังเรียกร้องความสนใจอยู่นั่นเอง ให้เราเข้าไปเล่น ให้เราเข้าไปหามัน 9. ยกขาแตะตัวเราเข้ามาคลอเคลียหรือมองหน้าแล้วยกเท้าขึ้นข้างนึง บ่งบอกว่าน้องหมาต้องการเรียกร้องความสนใจ หรืออาจต้องการขออะไรบางอย่าง เช่น อยากเล่นกับเรา หรือมันกำลังหิว ต้องการขออะไรกินนั่นเอง 10. นั่งหันหลังให้เรา หลายคนอาจเข้าใจผิดไปว่าการที่นั่งหันหลังให้เรานั้น เขาไม่สนใจเรา แต่จริงๆ แล้ว หมายความว่าเป็นการเคารพเรา การเชื่อใจเราโดยที่ไม่ระแวง หรืออาจเห็นเราเป็นมิตรแท้ เป็นเหมือนดั่งสมาชิกในฝูงหรือครอบครัวของเขาเอง ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาษากายของน้องหมาทั้ง 10 อย่างนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ PNCHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย